ไม่รู้
ก็ทำปลาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็นี่ครับ โหแบบ สวยสวยๆเลยสวยๆสวยๆ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะเป็นต้ม ปลาเตี๊ยะซาเตี๊ยะ เดี๋ยวติดตามมาดูนะครับว่าทำแบบไหนนะครับ บอกเลยเมนูนี้รับรอง อร่อยอร่อยชัวร์ <laughs> เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันครับ สับปะรดนะครับ เอาลองก้นหม้อไปเลย แล้วก็ ขิงนะครับ ขิงอีก
ฝันว่ารองเท้าหาย ทายว่าช่วงนี้เจ้าของความฝันจะมีโอกาสได้พบปะสังสรรค์กับญาติหรือเพื่อนฝูงที่สนิท หรือมีโอกาสได้ไปร่วมงานเลี้ยงเรื่องการงานเดือนนี้ถูกกดดันและมีอุปสรรคเจ้าสาวฝัน
ขิงเข้าไปแล้วก็ ราก ผักชี
ให้ดูทำนายฝัน
นี่ครับรากผักชี
ทำนายฝันกันได้
เลขนำโชค 757683511
ใส่กันแบบจัดเต็มเลย รากผักชี
573 จัดไป
แล้วก็ปลา
ฝัน
เอาปลาเลี้ยงมาเลยนะครับ
สิ้นเดือนที่เขามั่น แล้วก็
มัน อะไรแล้วพี่เออ
เอาปลาเลี้ยงไป ทีนี้กำลังต้มน้ำอยู่นะครับ น้ำเราก็จะใส่เป็น
พี่อยากจะหาผีเลย
อะไรอ่ะ เป็นน้ำแล้วก็
ทำไม ไป
น้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็เกลือ ชิมรสให้ออก
เปิดร้านขนม
เค็มเปรี้ยวครับ เค็มหวานนะเค็มหวาน ชิมให้เค็มหวานนะครับ
ปลาจะกินแล้วปลาแมวจะกินปลา
แมว
แล้วเดี๋ยวก็เอานี่มะขามเปียกสักหน่อยหนึ่ง
แมวจะกินปลา
ใส่เข้าไปไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวเปรี้ยวมาก เพราะว่าเปรี้ยวจากไอ้สับปะรดอยู่แล้ว โอ้โห ยังไม่ทำเลย แมวเพียบเลยแมวจะมากินแล้ว
ไปก็ได้เดี๋ยวเขาไปเที่ยว
นี่ก็เอาปลาเลี้ยงไปเลยนะครับ ใส่เข้าไป โอ้ย ปลาใส่ไม่ได้ตัวใหญ่ปะทำไงดีวะเนี่ย
แล้วพนักงาน
เดี๋ยว
ตกงาน
โอ้ พลาดเลยหม้อเล็กต้องผ่าครึ่งหรือผ่าครึ่งก่อนนู้
ไม่เตรียมตัวเลย
นานๆได้ตัวใหญ่ครับ
ไม่มีการวางแผนทั้งสิ้น
นานๆได้ตัวใหญ่ดี
เลียวโคตรเลียวเลียวจัด เลียวจัด
ใส่เข้าไปเลย นานๆได้ตัวใหญ่ ใส่ไปหมดนะครับ พวกเกล็ดพวกอะไรเนี่ย อ่ะ หม้อเล็กไปอีกมั้งเนี่ยดูแล้ว ดูแล้วหม้อน่าจะเล็กอีกแล้ว ใส่เข้าไป มันยัดเข้าไปนะครับให้มันได้พอดี ปลามันเยอะหม้อมันเล็ก นานๆได้ปลาเยอะทีครับก็เลย นี่หน่อย เดี๋ยวมันจะยุบนะครับมันจะยุบเอง โอเคอย่างเงี้ยครับแล้วเดี๋ยวเอาน้ำราดมาใส่ แล้วเราก็เคี่ยวไปประมาณ8ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวไปเอาเตรียมน้ำราด รับรองสูตรนี้อร่อย กินกันแบบข้าวหมดหม้อ แน่นอน เรียบร้อยแล้วนะครับเติมน้ำแล้วเดี๋ยว อุ่นเคี่ยวไปเรื่อยๆครับไฟมันด้วยไฟอ่อนๆเดี๋ยวให้เดือดก่อนนะครับเดือดก่อนแล้วก็เบาไฟอุ่นไปเรื่อยๆครับประมาณ 7-8 ชั่วโมงนู้นนะครับ สูตรนี้อร่อยชัวร์ เดี๋ยวดูนะครับตอนนี้ผ่านมา4ชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับกับ
แต่ตกปลามันเป็น
ปลา ต้มซาเตียะนะครับ
นะป๋า ตกปลามันเป็นการสร้างสมาธิหน่อยนึง
โอ้ โอ้
เป็นสร้างอันนี้หน่อยนึง
สุดยอดครับสุดยอดครับสุดยอดแล้วก็เดี๋ยวเคี่ยวต่อกันอีกนะครับอีก4ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงแบบไหนบ้าง
ถ้าเป็นอย่างนั้นผมแค่หวานหาแล้วผมแหหวานเลย
วันนี้บอกเลยว่าแซ่บแซ่บแซ่บสุดยอด
นี่คือจุดประสงค์การตกปลาคือ
ตอนนี้ก็เคี่ยวมาร่วม10ชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ว้าว โอ้โห สีสวยแล้วนะครับเนี่ยเคี่ยวไฟอ่อนๆบุ้ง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 ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผ่านเลยนะ เดี๋ยวใครชอบพริกแห้งก็เอาพริกแห้งใส่ไปได้นะครับ เรียบร้อยนะครับกับ ปลาต้มซาเตี๊ยะ คล้ายๆต้มเค็มนะครับแต่ผมไม่ได้ใส่อ้อยใส่สับปะรดแทน เมนูแนะนำนะครับลองทำกันดู อร่อยง่ายๆกับ ลุงโจครับ